ครับพี่น้องสวัสดีครับ มาอีกแล้วช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพาพี่น้องมา วัดหลวงปู่สรวง ฮะ พุ่นเด้เขาทั้งพุ่นด้วย มาวัดหลวงปู่สรวง พี่น้องเอ้ย เขาให้ขึ้นได้บ่ หึ ปิดไปเบิดบ่เนาะ หึพี่น้องเอ้ยสิได้ไหว้หลวงปู่บ่นี่ บรรยากาศคนบ่ทันมีปานใดดอก โอ้ยขึ้นไปอยู่นั่นน่ะเขาขึ้นไปทางบนขึ้นทางเดียว ขึ้นทางเดียวขึ้นทางเดียว มีแต่ไก่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ้ย มีซุ้ม ถ่ายรูป <laughs> นี่ต้องถ่ายรูป ถ่ายรูปก็ นี่พี่น้องเอ้ยใครอยากถ่ายรูปโอ้สวยงามเลย ถ่ายรูปได้ ถ่ายได้ คนมันมีมาแรงๆแล้วพี่น้องเอ้ย มาตอนแรง โอ้ยขึ้นได้อยู่ดอกนี่เขาเปิดอยู่ <laughs> เฮ็ดก็ปิด ขึ้นได้ ทางขึ้นพี่น้องเอ้ย ไป โอ้หลวงปู่เรานอน ไปไป ไป พี่น้อง อย่างอ้อมงามหมดบ่ เออคนบ่ค่อยมีมัน บ่ดอกมันแรงแล้วเขาก็เมื่อบ้านแล้วมันบ่แม่นเทศกาลพวกอันนี้ มันแม่นเทศกาล แต่เงียบแน่มันแรงแล้วมันโอ้ยมันสิ3-4 โมงแล้วเนาะ ไผสิไปอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น พี่น้องนี่วัดหลวงปู่สรวง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาไหว้ขมาเด้อ มาขอพร หลวงปู่สิให้บ่น้อขอพรก็ได้ คันให้ก็สิมาอีกไหนหลวงปู่เอ้ย ไหว้หลวงปู่อีกได้คัน มันได้มัน ช่วงนี้มาได้นะ มองเลือกวัตถุมงคลพี่น้องเลย เบิ่งวัตถุมงคล เออ แล้วแต่จะขึ้นไป เฮ็ดสังฆทานพี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นไป เออ ถ่ายแล้ว ไปเด้อ เฮ็ดสังฆทานพี่น้องเอ้ย
เปิดทรัพย์ เปิดความก้าวหน้า เปิดความรุ่งเรือง เปิดความสำเร็จ เปิดบารมี เปิดโลกด้วยอริยองค์สงฆ์สัมปันโน อิติปิโสนะ
โอ้
เพิ่นก็ว่า 35 ยังเลขสิตัวเก่า
ตัวเก่าอีกแล้ว
อาตมาก็ว่า เอากะซั่นก็เอาห้า เอาแปดใส่ทีหลัง
โอ้
358
เอา หลวงปู่เพิ่นว่าครับ
ตัวเก่า มันก็สิออกตัวเก่า
38 ก็ยังออกมา
มันสิออกตัวเก่า
มีสังฆทานสาธุเลย
ข้างล่างก็สิว่า 27 บ่
เฮ้ย
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเด้อ บอกเด้อ บ่ อาตมาเขียนให้งวดมื้อนี้ ยัง 27
โอ้ อยู่ได้งวดแล้วพี่น้อง
อันนี้มันเลขรถป้ายแดงเขาเอามาให้เจิม มัน 8327 เจ้าของรถถืก เจ้าของรถเขาถืก 1,000 พันคูณพันน่ะ
พระอาจารย์เอายกขึ้นอีกเบิ่ง มันสิจำบ่ได้ ลูกหลาน ลูกหลาน
358 กับ 27 เด้อ ลองดู 27 เพราะว่าเจ้าของรถเพิ่นถืกพันคูณพัน ไอ้มันอันเพิ่นถืกเลขสองตัวนี่ล่ะ
หลวงพ่อบอกถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
รถฟอร์จูเนอร์
ถ่ายคลิป
600,000 เพิ่นเอามาให้เจิม
ซื้อเอา
เออ